ระบบ telemedicine นะฮะคือการแพทย์ทางไกลเนี่ยนะฮะเป็นการที่ เอาความรู้ทางด้านการแพทย์มาช่วยคนไข้นะฮะของโรงพยาบาล Phramongkutklao เนี่ยจะมีสองระบบใหญ่ๆนะครับคือระบบแรกคือการส่งสัญญาณภาพครับ นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือระบบ ส่งสัญญาณชีพที่เห็นอยู่นี้นะครับคือการส่งสัญญาณชีพผู้ป่วยครับ นะผู้ป่วยเนี่ยเวลาที่เราไปช่วยเหลือผู้ป่วยในที่เกิดเหตุนะฮะอย่างนี้คือ ผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องความดันต่ำมีปัญหาเรื่องชีพจรช้ามีปัญหาเรื่องคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติ ในภาพนี้นะฮะตัวที่อยู่กับผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นตัวส่งข้อมูลนะฮะเราก็เห็นอันนี้คือภาครับใช่ไหมฮะ ติดไปกับคนไข้เราก็เห็นทางโรงพยาบาลก็สามารถเห็นนะฮะเห็นทาง ทาง ทางคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ นี่ครับ
คือจะโชว์ในด้านนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือมันมีสองระบบครับระบบนี้คืออันนี้คือระบบสัญญาณชีพ ความดันหัวใจชีพจรอะไรทั้งหลายซึ่งพวกนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่า รูปไหนรูปไหนความดันนี่เรายังบอกได้ใช่ไหมฮะอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้คือระบบที่เรา พัฒนาขึ้นมาเองนะฮะไม่ได้ไม่ได้เลียนแบบใครเพราะว่าในไทยมันใช้ไม่ได้คือระบบส่งสัญญาณภาพและเสียงจากเหตุการณ์ครับ นะฮะอย่าง นี้นะฮะ อันนี้คือตัวส่งฮะอันนี้คือรับเนี่ยเราสามารถดูได้ทุกแห่งในโลก เพราะว่าเป็นการดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับหลักการก็คือว่านะฮะเครื่องนี้นะฮะเราจะไปกับคนไข้นะฮะไปในที่เกิดเหตุนะฮะ ส่งสัญญาณนะฮะอย่างในภาพนี้นะฮะวางไว้หน้ารถพยาบาลใช่ไหมฮะ แล้วโรงพยาบาลก็เห็นว่าเอ๊ะตอนนี้รถไปถึงไหนละนะ แล้วก็เวลาช่วยเหลือผู้ป่วยในที่เกิดเหตุนะฮะ ช่วยเหลือผู้ป่วยในที่เกิดเหตุเราก็สามารถจะเห็นว่าอ่า ตอนนี้พยาบาลกำลังทำอะไรอยู่นะฮะเดี๋ยวนะฮะอย่างในภาพเป็นการใส่ท่อช่วยหายใจ เราบอกว่าให้ยาอะไรให้ยังไงแพทย์เราอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนไข้ได้นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย การส่งสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยอันนี้เนี่ยในประเทศไทยมีปัญหาเราลองมาหลายวิธีแล้วอุปกรณ์ mobile ดี วี อาร์ อะไรทุกอย่างที่มีราคาแพงเพราะเมืองไทยไม่มีเรื่องของ Fixed ไอ พี Address แล้วต้องการ bandwidth ที่ค่อนข้างสูง เราลองมาหลายวิธีแล้วในที่สุดเราก็ได้ solution เลยเราก็ได้ประดิษฐ์ขึ้นอุปกรณ์ขึ้นมาเองเป็นการเอาความรู้ทั้งหลายๆอย่างมาผสมกันคือลักษณะของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนะฮะ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนใหญ่ ๆ คือเรื่องของกล้องเป็น ไอ พี Network Camera Plug and Play นะฮะ แล้ว MiFi ครับ MiFi ก็คือ My Personal Network จะเป็นตัวให้ Wi-Fi แบตเตอรี่ฮะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่จะเป็นตัวจ่ายไฟเข้ากับกล้องกายให้ MiFi เวลาใช้เราก็กดสวิตช์เปิดฮะ ชาร์จให้เต็ม หก ชั่วโมง แต่ถ้าเราอย่างนี้ฮะ นะครับชาร์จ แล้วเสียบชาร์จไว้ แต่ถ้าเราจะใช้ไฟต่อเนื่องนี่เราก็สามารถเสียบถ้าเราเสียบปลั๊กคาเราก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้ตลอดเลยครับ เวลาดูเราก็ดูในผ่านทางเว็บแคม นะเราจะดูผ่านทางมือถือก็ได้ ดูผ่านทาง iPad iPod ก็ได้ที่สังเกตดูดิฮะ น้องกำลังถ่ายอยู่ใช่ไหมฮะ นั่นจริงเลยครับ กล้องนี้สามารถ ยกไปไหนก็ได้นะที่มี Edge หรือ สาม สามจี ถ้าได้ สามจี เนี่ย
ภาพจะชัดกว่า
เรา เราอันนี้เราตั้งได้ ถ้าในเราในที่ที่มันมี Edge เนี่ย เราก็เอาความละเอียดของภาพน้อยลง เอา frame rate ต่ำลง แต่ถ้าเกิดว่าในที่ที่สัญญาณดีเนี่ยเราก็เซตตรงเนี้ยเราจะเซตได้ครับ มันจะมีวิดีโอ คุณสายันกดวิดีโอ setting setting ให้ให้หน่อยอะ เราสามารถเซตได้ครับ เลือกได้ว่าจะเอาความละเอียดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ นะเวลาอย่างนี้ในเหตุการณ์นะฮะเราก็สามารถเห็น แล้ว ข้ออันนี้นะฮะลักษณะนี้ มันจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า multi view support ฮะ คือเราสามารถดูได้หลายกล้องฮะ นะฮะแล้วกล้องหนึ่งตัวก็สามารถดูได้หลายจอ นะแต่การดูแต่ละอันก็ต้องเพิ่ม bandwidth กิน bandwidth และมีระบบ Network Access Storage System หรือ เอ็น เอ เอส คือเราสามารถ ตรงนี้นะฮะ เราสามารถกด อัดได้ อันนี้เป็นภาพเราอัดภาพเคลื่อนไหวครับ นะ ผม record ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเราจะกดเป็นภาพนิ่งนะฮะ snapshot นะ snapshot นะเวลาเปิดดูนะฮะเราก็มาดูในนี้นะฮะ มาดูมันก็จะเป็นไฟล์ต่างๆว่า ภาพที่ record มันก็จะอยู่ในไฟล์ต่างๆนะฮะอันนี้ ผมยกตัวอย่างเปิดให้ดูนะว่าภาพที่ record ไปแล้วตะกี้นี้ฮะ เห็นไหมฮะอันนี้เลยเรา record ภาพนิ่งครับ ครับ แล้วถ้าเหมือนกันนะถ้าถ้าถ้าจะเปิดดู record เราก็เราก็เปิดเปิดได้ มันก็จะแบ่งเป็นวันนะฮะอันนี้วันนี้นะฮะ
เมืองไทย ห้องประชุมที่สวย
นะ คุณสมบัตินี้เรียกว่า Access Storage System นะฮะ เห็นไหม การ แล้วเอ่อถ้า เราดูผ่านโน้ตบุ๊กนี้เราก็อัดลงเครื่องนี้แต่ถ้าไปดูเครื่องอื่นมันก็จะลงเครื่องอื่นนะ คุณมันต่างอันนี้มันต่างจาก iPhone อ่าอ่า FaceTime อะไรยังไง FaceTime นี่มันต้องใช้ เอ่อ wireless อะไรใช่ไหมฮะแล้วก็พวก Skype พวกอะไรพวกเนี้ยถ้าเวลาต่อเนี่ยเวลาดับแล้วอ่ะมันต้องกดเชื่อมต่อแต่อันเนี้ย จะมีคุณสมบัติเรียกว่า always on เวลาดับมันก็จะเอ่อ เปิดเองอัตโนมัติจนกว่าจะไปปิดปุ่มนะ
สอบถามนิดนึงนะคะหมอ นวัตกรรมนี้เราเอาเข้าเรามาใช้ในนานหรือยังคะ
อะไรนะครับ
นวัตกรรมนี้ค่ะเราเอามาใช้นานหรือยังคะ
สามเดือนครับ
สามเดือนผลตอบรับภายในสามเดือนเป็นยังไง
ดีมากครับอย่างที่ เห็นนะฮะเรามาใช้ในผู้ป่วยจริงอันนี้นวัตกรรมนี้ได้รางวัลที่หนึ่งของสิ่งประดิษฐ์กองทัพบกนะ แล้วก็ จะได้ไปนำเสนอในงานประชุมของ อ่า ประเทศ เวชศาสตร์ฉุกเฉินของยุโรปครับ ในงานเนี้ยฮะอันนี้คือเราทำเป็นงานวิจัยออกมาครับ
ถามนิดนึงนะคะ มันช่วยลดภาระในการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
ครับ รถคือ อันเนี้ยเราแบ่งมาการใช้งานได้เป็นสามอย่างนะฮะ ทางผู้ป่วยใช้คือการการแพทย์การแพทย์โรงพยาบาลสามารถรู้ว่า ในที่เกิดเหตุมีอะไรบ้างเราจะได้เตรียมตัวได้ทันเช่นรถชนรถคว่ำ คนเจ็บโรงพยาบาลก็จะรู้ว่าเอ๊ะนี่มันคนเจ็บมากคนเจ็บน้อยจะได้เตรียมได้ถูกอย่างม็อบในสถานการณ์ม็อบเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่สามารถเราเราเสี่ยงที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นเรากล้องเนี่ยไปวางไว้บนป้อมอันเนี้ยในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเราก็ได้ไปวางกล้องมาแล้วนะเราไปขอฝากวางไว้ตรงรั้วนะเราก็ไม่ต้องไปอยู่จุดเสี่ยงเวลามี การปะทะเกิดขึ้นทางโรงพยาบาลก็รู้เลยเราก็สามารถจะส่งเคลื่อนผลได้ทันอันนี้ทางการแพทย์นะฮะ
ค่ะ
คนเนี่ยอย่างเงี้ย คนไข้กำลังเคลื่อนที่อยู่เราก็รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถึงโรงพยาบาลแล้วเตรียมตัว
ภายในกี่นาที
ภายในกี่นาทีแล้วเนี่ยไม่ได้ดามกระดูกคอ เราก็บอกว่า วอไปบอกว่าให้ดามกระดูกคอนะไม่ได้ให้ออกซิเจน ให้ ให้ทำนะเราสามารถจะสั่งการรักษาได้ทันนะอันนี้คือทางการแพทย์นะครับ อันนึงคือทางพลเรือนทางพลเรือนเนี่ย ขับรถกลางคืนผู้หญิง ความทางบ้านเป็นห่วงระวังไว้หลังรถฮะ เราอย่างเราขับรถนะเราเราเปิดตอนขับรถนะฮะ เอาภาพแรกเลย อ่านั่นน่ะติ๊กเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดน้องเอาวางไว้ตรงหลังคนขับ ทางบ้านก็รู้ว่าตอนนี้น้องไปถึงไหนแล้วน้องถูกรถน้องชนรถน้องถูกโดนทุบโดนโจรมิจฉาชีพทางบ้านเห็นทันที สามารถแจ้งอันนี้คือพลเรือนนะครับอีกอันหนึ่งคือทางการทหารทางการทหารเนี่ยเราสามารถเอาไปคือกล้องวงจรปิดธรรมดาเนี่ยมันจะฟิกที่ใช่ไหมครับมันง่ายต่อการที่จะถูกทำลายแต่เนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วเราสามารถทำกล้องหลอกไว้ ร้อยตัวเราอาจจะมีกล้องสักสิบตัว ใส่กล่องดำเอาไว้กระจกอันเดียว ทางการทหารเนี่ย ก็คงจะในอนาคตคงจะต้องใช้ครับเพราะผมก็เป็นก็เป็นทหารด้วยคงจะต้องไปทางเสนอทางทบต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ